และสำหรับโค้ดส่วนลดเดือนตุลาคม HS Mania 82 ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตัวการบินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ พรุ่งนี้นะคะวันที่ 25 ตุลาคมเวลา 6 โมงครึ่งเช้าค่ะ ตามเวลาของประเทศไทย ฤดูกาลใหม่ของ NBA ฤดูกาล 2023-2024 ก็จะเปิดขึ้นแล้วนะคะ ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ 78 ในประวัติศาสตร์ของ NBA แล้วก็เป็นฤดูกาลที่ 30 ค่ะ ที่ NBA ดูบาสมาน้องๆบางคนอาจจะงงพี่ครับผมยังไม่เกิดเลย เดี๋ยววันนี้ค่ะเพื่อนๆทุกคนเรามา warm up กันสักหน่อยกับ 5 เรื่องที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้กันค่ะ
เรามาเริ่มที่เรื่องแรกนะครับนั่นคือนักกีฬาระดับสตาร์ต่างๆที่ย้ายไปอยู่กับทีมใหม่พวกเขาเหล่านั้นจะไปอยู่กับทีมและจะมีผลงานเป็นยังไงจะพาทีมระดับ top ของตัวเองเนี่ยคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าจะสามารถล้มเดนเวอร์นักเก็ตที่มีการเล่นที่ยอดเยี่ยมเลยของนิโคลาโยคิชและก็จามาลเมอรีสิ่งเหล่านี้คือคำถามในใจของแฟนๆในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแบรดลีย์บิลที่ตอนนี้ไปอยู่กับเควินดูแรนต์และก็เดวินบุ๊กเกอร์ที่ฟีนิกซ์ซันส์คริสพอลไปอยู่กับโกลเด้นสเตท warriors นะครับหรือว่าจะเป็นอย่างเดเมียนเลเลตครับตอนนี้ไปอยู่กับยานิสอันเทติกุมโปที่มิลวอกกี้บัคส์และไหนจะเป็นอย่างคริสแตปปอร์ซิงกิสและก็ดรูฮอลิเดย์ที่ไปอยู่กับบอสตันเซลติกส์นี่คือที่เด่นๆเลยนะครับยิ่งทำให้ฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยน่าตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสพอลกับเดเมียนเลเลตเนี่ยแหละครับโอ้โหทุกคนทราบกันดีว่าสุดยอดขนาดไหนสิ่งที่เขาทั้งคู่ยังคงขาดนะครับอยู่อย่างเดียวที่ต้องการเหลือเกินแน่คือแหวนแชมป์ดังนั้นความกระหายในชัยชนะความต้องการที่จะคว้าชัยชนะเนี่ยไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าจะมากขนาดไหนและเพื่อนๆลองคิดดูนะครับ Golden State Warrior เนี่ยทีมที่พวกเขาก็รู้ดีนะครับว่าโอกาสในการลุ้นแชมป์ของพวกเขาเองเนี่ยก็ค่อยๆน้อยลงตามลำดับตามอายุที่เพิ่มมากขึ้นของ 3 ตัวหลักไม่ว่าจะเป็นสเตฟเฟนเคอร์รีเคลย์ทอมสันและก็เดรมอนกรีนนะครับและไหนจะเป็นข้อจำกัดทางลีกครับเรื่องเส้นภาษีที่ 2 ยิ่งทำให้การสร้างทีมการรวมทีมของ Golden State Warrior เนี่ยยิ่งยากขึ้นไปอีกในขณะที่ทาง Milwaukee Bucks เองเนี่ยพวกเขาก็เจอปัญหานะครับเรื่องเกี่ยวกับการต่อสัญญาของยานิสอันเทติกุมโปนี่แหละที่เจ้าตัวบอกว่ายังไม่เซ็นจนกว่าจะมั่นใจว่าทางทีมเนี่ยต้องการเดินหน้าต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์เท่านั้นเองรวมไปถึงเพื่อนร่วมทีมทุกคนจะมีความกระหายจะมีความทุ่มเทเหมือนตัวเขาหรือเปล่าดังนั้นการที่ได้เดเมียนเลเลตเข้ามาร่วมทีมนะครับนั่นหมายความว่าเราจะเห็นการยิง3คะแนนระยะไกลๆครับน้องๆของสเตฟเฟนเคอร์รีเลยเล่นร่วมกับพลังวงในอย่างแข็งแกร่งเหลือเกินของยานิสอันเทติกุมโป สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับยิ่งทำให้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยน่าติดตามมากขึ้นไปอีก
พอมินเอพูดถึงนักกีฬาที่มีการปรับเปลี่ยนทีมมากมายตูนก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจับตาดูในส่วนของหัวหน้าโค้ชที่ก็มีการปรับเปลี่ยนมากมายเช่นกัน เริ่มกันที่นิกเนิร์สก่อนเลยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้เป็นหัวหน้าโค้ชให้กับทีม Toronto Raptors แต่ว่าตอนนี้ค่ะเป็นหัวหน้าโค้ชให้กับ Philadelphia 76ers แทน Doc Rivers เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ Doc Rivers เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายเกมแทน เขาจะสามารถแก้ปัญหาการขาด James ฮาร์เดนได้ดีแค่ไหน ในฤดูกาลที่จะถึงนี้โจเอล เอมบีจะมีผลงานเป็นอย่างไรไทริสแม็กซี่จะมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนน่าจับตาดูมาก ๆ เลยค่ะ หรือจะเป็นเอเดรียนกริฟฟินที่ก่อนหน้านี้เป็นผู้ช่วยโค้ชตอนนี้ก็ก้าวเป็นหัวหน้าโค้ชแทนไมค์บูเดนโฮเซอร์ที่ Milwaukee Bucks นะคะ เขาจะสามารถออกแบบการเล่นให้ลงตัวสำหรับทั้งเดเมียน ลิลลาร์ดค่ะยานิส อันเทโตคุมโปแล้วก็คริสมิดเดิลตันได้ดีมากแค่ไหน ยังไม่พอค่ะในส่วนของ Phoenix Suns ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าโค้ชจากมอนตี้วิลเลียมนะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นแฟรงค์โวเคิลค่ะ นี่ก็คือหัวหน้าโค้ชระดับแชมป์เลยทีเดียวนะคะ เขาจะสามารถใช้งานซูเปอร์สตาร์ในทีมเนี่ยได้ลงตัวมากแค่ไหนคะและการเล่นเกมรับของ Phoenix Suns ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยจะอัปเกรดขึ้นมาเป็นอย่างไร จะสามารถพาทีมไปถึงแชมป์อย่างที่เอมินเอตั้งใจไว้ไหมในส่วนนี้ก็น่าจับตามอง พอพูดถึงมอนตี้วิลเลียมทีมที่ไม่ได้ลุ้นแชมป์ใดๆ ก็มีการขยับปรับเปลี่ยนนะคะ อย่างมอนตี้วิลเลียมเนี่ยก็ไปเป็นหัวหน้าโค้ชให้ Detroit Pistons และก็อิเมอุโดกาก็ไปเป็นหัวหน้าโค้ชให้ Houston Rockets ทั้งสองคนจะมีการวางรากฐานของทีมได้ดีมากแค่ไหน ในส่วนนี้ก็น่าติดตามชมค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องที่ 3 นะครับ เชื่อเหลือเกินว่าเป็นเรื่องที่แฟนบาสทั้งโลกจับตาดูอยู่นี่คือผลงานการเล่นของ victor The Alien เวมแบนยามา rookie draft อันดับหนึ่งที่หลายต่อหลายฝ่ายนะครับต่างก็ยกให้เป็น draft อันดับหนึ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่สมัยของ lebron James ตัวของโค้ชป๊อปเองเนี่ยเขาก็บอกนะครับก่อนหน้านี้ว่าตัวของเขารู้สึกว่า lebron James กับ victor เนี่ยมีอะไรคล้ายๆกันอยู่อย่างหนึ่งนี่คือเป็นที่สนใจของแฟนบาสทั้งโลกตั้งแต่ที่ก่อนจะเข้าสู่ลีกด้วยซ้ำไป ซึ่งตัวของโค้ชป๊อปเองเนี่ยเขาก็รู้ดีนะครับว่าทุกสายตาเนี่ยต่างก็จับจ้องมาที่ victor ราวกับที่กลางหลังของตัวเขาเนี่ยมีเป้าอยู่ ตัวของ victor ไม่ใช่ lebron James ครับไม่ใช่ทิมดันแคนไม่ใช่โคบีไบรอันเขาต้องการเป็น victor นี่คือสิ่งที่โค้ชป๊อปเขาก็ทราบดี แน่นอนตั้งแต่การแข่งขันในซัมเมอร์ลีกเลยนะครับแฟนๆเนี่ยต่างก็ดูผลงานของ victor แล้วก็เห็นผลงานแย่ๆนะครับแล้วก็มีผลงานที่ดีอยู่บ้างพอสมควร ก็เต็มไปด้วยเสียงวิจารณ์มากมายเต็มไปหมดเลย แต่พอเข้าสู่การแข่งขัน pre-season เนี่ยแหละครับโอ้โหเชื่อว่าหลายต่อหลายคนที่เคยวิจารณ์victor ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ค่อยๆเงียบลงนะครับเพราะว่าผลงานของเขานี่คือยอดเยี่ยมจริงๆ สร้างความประทับใจสร้างความอึ้งสร้างความแบบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะทำได้ขนาดนี้ ตลอด 4 เกมจาก 5 เกมที่ทางทีมทำการแข่งขันนะครับตัวของ victor เนี่ยมีค่าเฉลี่ยในการเล่นสูงถึง 19.8 แต้ม 4.8 rebound 1.5 assist และก็ 2.8 บล็อกจากการลงสนามเฉลี่ยแล้วนะครับเพียงแค่ 20.9 นาทีเท่านั้นเอง แต่เราเห็นศักยภาพในการเล่นต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลยนะครับมีเท่าไหร่ในขนออกมาให้พวกเราได้รับชมว่าจะเป็นการใช้ Euro step เข้าไปยัดห่วงว่าจะเป็น step back การยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนน และก็มีการบล็อกที่ยาวเหลือเกินนะครับแขนของตัวเขาเนี่ยราวกับพลังแม่นาคพระโขนงระดับสูงสุดแล้ว และไหนจะมีการส่งแบบอ้อมหลังไปให้กับเพื่อนยิง 3 คะแนนนะครับมีการเลี้ยงมีการ cross ราวกับที่เพื่อนๆบอกเลยครับเป็นตัว edit ในเกมยังไงก็อย่างนั้นเลย ใครจะเชื่อครับว่าด้วยรูปร่างที่สูงขนาดนี้นะครับแต่มีความคล่องและก็มีการยิงที่แม่นยำไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจริงๆครับคราวนี้เนี่ยเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูกาลจริงแล้วนะครับผลงานก่อนหน้านี้ครับไม่ว่าจะเป็นซัมเมอร์ลีกหรือว่าจะเป็นการแข่งขันใน pre-season ก็ตามก็จะถูกบันทึกสถิติไว้เป็นเพียงแค่การแข่งขันซัมเมอร์ลีกและก็ pre-season แต่ไม่ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์แต่อย่างใดนะครับแต่ตั้งแต่วินาทีแรกในฤดูกาลปกติไม่ว่าผลงานเด็ดๆที่ victor จะทำให้พวกเราแฟนบาสได้รับชมผลงานเหล่านั้นเนี่ยแหละครับจะถูกจารึกไว้เป็นประวัติศาสตร์เป็นเกียรติประวัติส่วนตัวของชีวิตเขาตลอดกาลเลยซึ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตัวของ victor เนี่ยก็มีเป้าหมายใหญ่มากๆเลยนะครับเขาบอกว่าการคว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักของตัวเขาเพียงแค่เขาทุ่มเทเต็มร้อยนะครับต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างเต็มที่เขาก็มั่นใจว่ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยไม่ไปไหนเป็นของเขาแน่นอนแต่สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดนะครับไม่ได้แตกต่างกับนักบาสคนอื่นๆเลยนั่นคือการคว้าแชมป์ NBA ซึ่งทีมซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยก็เป็นทีมที่รู้ดีนะครับว่าจะต้องทำยังไงจะสามารถคว้าแชมป์ได้และเขาก็เชื่อว่าสักวันเขาจะต้องคว้าแชมป์ให้กับทางทีมได้อย่างแน่นอนนี่คือความมั่นใจของเด็กอายุ 19 ปีเท่านั้นเองนะครับลองจินตนาการดูยังคิดไม่ออกเลยว่าวันหนึ่งที่ victor อายุ 29 ปีเนี่ยจะมีผลงานขนาดไหนโหดแน่นอนและเพื่อนๆลองมองลึกลงไปอีกนะครับผู้เล่น 5 ตัวแรกของสเปอร์ที่พวกเราเห็นในการแข่งขัน pre-season เนี่ยไม่มีใครสูงต่ำกว่าระดับ6ฟุต5นิ้วเลยนะครับและถ้าเกิดกางแขนยาวออกมาทั้งทีมเนี่ยไม่มีใครมี wingspan ต่ำกว่า6ฟุต9นั่นหมายความว่าเราจะเห็นซานแอนโทนิโอสเปอร์ในชุดนี้เนี่ยนะครับที่มีรูปร่างสูงใหญ่แขนขาเนี่ยยาวเต็มไปหมดเลยแม้ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทีมของพวกเขายังไม่มีการลุ้นแชมป์แต่อย่างใดนะครับยังคงค่อยๆสร้างทีมกลับขึ้นมาแต่สิ่งที่แฟนบาสอย่างพวกเราโดยเฉพาะแฟนๆของทีมสเปอร์อยากจะเห็นเหลือเกินนั่นคือการเล่นของสเปอร์ที่มี victor เวมเบนยาม่าเป็นศูนย์กลางในการเล่นทุกอย่างนะครับรายล้อมด้วยผู้เล่นคนอื่นๆรากฐานของพวกเขาจะแน่นแค่ไหนจะมีการเล่นออกมาเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหลือเกินโดยเฉพาะน้องๆที่เพิ่งเริ่มติดตามบาสนะครับหรือเพิ่งเริ่มเชียร์ซานแอนโทนิโอสเปอร์ฤดูกาลนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เรื่องต่อไปก็คือการแข่งขัน In Season Tournament คือการแข่งขันเพื่อชิงถ้วยรางวัลพิเศษในช่วงฤดูกาลนี่แหละค่ะ หรือที่เรียกว่า NBA ครับ การแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็จะแบ่งแต่ละฝั่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ อย่างฝั่ง East เนี่ยก็เป็นกลุ่ม ABC แล้วก็ฝั่ง West เป็นกลุ่ม ABC จะแข่งขันกันทุกๆ วันพุธและก็วันเสาร์ตลอดเดือนพฤศจิกายน เพื่อนๆ สามารถสังเกตง่ายๆได้ที่ NBA App ก็จะมีการบอกไว้ว่าเป็นการแข่งขัน In Season Tournament แล้วก็เป็นการแข่งขันของกลุ่มไหน แข่งขันคัดจนกระทั่งเหลือ 8 ทีมสุดท้าย แล้วก็ทำการแข่งขัน 1 เกมค่ะ แพ้คัดออกจนกระทั่งเหลือ 4 ทีมสุดท้าย เพื่อเข้ารอบการแข่งขันชิงชนะเลิศที่ลาสเวกัสในช่วงต้นเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นการแข่งขันแบบสนามกลางนะคะ คือจะไม่มีความได้เปรียบของความเป็นเจ้าบ้าน เหมือนอย่างการแข่งขันแบบฟุตบอลยุโรปหรือว่าแบบการแข่งขันชิงชนะเลิศ NCAA ประมาณนั้นเลยค่ะ การแข่งขันแบบนี้นะคะ จะยิ่งทำให้การแข่งขันในฤดูกาลปกติของ NBA น่าติดตามมากขึ้นไปอีก เพราะว่าการแข่งขันทุกเกมจะถูกรวมเป็นการแข่งขันในฤดูกาลปกติด้วย นอกจาก 2 ทีมเท่านั้นที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจะทำการแข่งขันมากกว่าทีมอื่นที่แข่งขัน 82 เกม 2 ทีมนั้นก็ทำการแข่งขันมากไปอีกเกมหนึ่งเป็น 83 เกมค่ะ และแน่นอนค่ะเหนื่อยกว่าทีมอื่น ก็จะได้รับเงินเยอะกว่าทีมอื่น ทีมที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศใน In Season Tournament นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยจะได้รับเงินโบนัสพิเศษเพิ่มอีกถึง 500,000 เหรียญหรือกว่า 18 ล้านบาทเลยค่ะ ส่วนทีมรองชนะเลิศก็จะได้รับคนละ 200,000 เหรียญหรือกว่า 7.2 ล้านบาท ยังไม่พอนะคะ ตามข่าวเนี่ยทาง NBA จะมีการปรับเปลี่ยนทั้งเสื้อแข่งแล้วก็สนามแข่งเพื่อให้แฟนๆ ได้รับรู้ว่านี่คือ In Season Tournament น่าติดตามมากๆเลยค่ะ
เรื่องสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจับตามากที่สุดในฤดูกาลนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดขาดการมีส่วนร่วมของทุกทีมรวมถึงนักกีฬาทุกคน ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทางลีกจริงจังและก็ซีเรียสเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของนักกีฬามากๆเลยนะครับพวกเขาออกนโยบายใหม่ครับเป็นกฎที่เรียกว่ากฎการมีส่วนร่วมของนักกีฬา หรือที่ทางบ้านเขาจะเรียกว่า Player Participation Policy เรียกสั้นๆว่า PPP นะครับ P 3 ตัว เป็นกฎที่เข้มงวดเกี่ยวกับการพักนักกีฬานะครับที่เป็นหน้าเป็นตาของลีกเป็นหน้าเป็นตาของทั้งทีมเป็นระดับสตาร์ที่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันมากกว่า 1 คนนะครับโดยเฉพาะในเกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับและก็การแข่งขัน In Season Tournament ที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันแบบ 2 เกมติด ที่ณเวลานี้เนี่ยนักกีฬาแต่ละทีมก็มีเทรนด์นะครับที่จะพักมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆทั้งลีกเนี่ยให้นิยามนะครับคำว่านักกีฬาที่เป็นระดับสตาร์ของทีมเนี่ยหมายความว่านักกีฬาที่ติด All NBA หรือว่าติด All Star ในช่วง 3 ฤดูกาลก่อนหน้านี้ แต่ก็มีข้อยกเว้นเช่นเดียวกันนะครับไม่ได้มีแต่ความเข้มงวด ถ้าเกิดนักกีฬามีการบาดเจ็บแบบนี้ก็พักได้อย่างแน่นอน รวมถึงนักกีฬาที่มีอายุ 35 ปีขึ้นไป หรือว่าจะเป็นนักกีฬาที่มีจำนวนนาทีในการลงสนามสะสมรวมแล้วถึง 34,000 นาที หรือจะเป็นนักกีฬาที่มีจำนวนเกมสะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมในฤดูกาลปกติรวมถึงเพลย์ออฟระดับ 1,000 เกมขึ้นไปล้วนแล้วแต่จะมีข้อยกเว้นนะครับสามารถพักได้ก็จะต้องทำเรื่องไปก่อนนะครับและทางลีกก็จะอนุมัติให้ ซึ่งหลักๆ แล้วนักกีฬาที่ได้รับการยกเว้นจากอายุนะครับระดับ 35 ปีขึ้นไปจำนวนนาทีในการลงสนามจำนวนเกมที่ว่านี้เนี่ยก็จะมีอย่างคริสพอล lebron james สเตฟานเคอรีเควินดูแรนต์ james ฮาร์เดนเดมาเดโรซันรวมไปถึงไมค์คอนลีย์ครับและหากนักกีฬาที่พักร่างกายโดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆนะครับทางทีมต้องมั่นใจว่านักกีฬาเหล่านั้นเนี่ยจะต้องไปปรากฏตัวอยู่ข้างสนามนะครับให้แฟนๆบาสอย่างพวกเราได้รับชมโดยเฉพาะแฟนๆที่เข้าไปรับชมถึงในสนามเนี่ยนะครับโอ้โหอุตส่าห์ไปถึงสนามจะได้เห็นกับตาสักทีด้วยกฎนี้นะครับทาง NBA เนี่ยเขาก็คาดหวังอยู่ 4 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออยากจะให้นักกีฬาทุกคนเนี่ยตระหนักว่านี่คือลีกระดับ 82 เกมนะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากจะลงสนามให้ครบทั้ง 82 เกมเลย เรื่องที่ 2 ก็คือต้องการให้นักกีฬาระดับสตาร์ของทั้งทีมพักพร้อมกัน 2 คนน้อยที่สุดนะครับและเรื่องที่ 3 ก็คือการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาเนี่ยแหละรวมไปถึงการแข่งขัน in season หรือว่าจะเป็นเกมไหนก็แล้วแต่มันเป็นผลทางธุรกิจนะครับถ้าเกิดสมมุติว่านักกีฬาระดับสตาร์เหล่านี้พักกันมากมายเต็มไปหมดเลยพอถ่ายทอดไปแฟนๆทางบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะรับชม มันก็จะมีผลโดยภาพรวมแบบนี้เนี่ยนะครับแต่เรื่องที่ 4 ก็คือต้องการเปลี่ยนภาพลักษณ์นะครับที่ณเวลานี้เนี่ยแฟนๆต่างก็เซ็งนะครับที่พอ 2 เกมติดเดี๋ยวก็รู้แล้วว่าเกมไหนเกมหนึ่งเนี่ยนักกีฬาที่พวกเขาชื่นชอบเนี่ยก็จะไม่ลงสนามทำการแข่งขัน สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทางลีกต้องการเปลี่ยนแปลงครับแต่ไม่ใช่ว่าทางลีกเนี่ยเขาต้องการจะทรมานร่างกายของนักกีฬาแต่อย่างใดนะครับพวกเขาก็ใช้หลักทางวิทยาศาสตร์เช่นเดียวกันเพราะว่ามันไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับที่จะสามารถสรุปได้ว่าการเบรกร่างกายของนักกีฬาการพักเกมการแข่งขัน มันจะทำให้นักกีฬาเหล่านั้นไม่เกิดการบาดเจ็บ หรือว่าเสี่ยงต่อการบาดเจ็บน้อยลงแต่อย่างใด เพราะว่าถ้าเกิดมีข้อสรุปบ่งชี้ที่ชัดเจนเนี่ยนะครับทั้งลีกเองเนี่ยจะเป็นคนบอกกับแฟนๆว่าการพักร่างกายของนักกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของทีมแพทย์นะครับเทรนเนอร์ประจำทีมที่จะต้องคอยเข้าถึงข้อมูลของนักกีฬาครับว่าสภาพร่างกายจะเป็นยังไง สภาพโอเคไหมพร้อมลงสนามทำการแข่งขันไหมถ้าเกิดไม่พร้อมหรือว่ามีอาการบาดเจ็บเนี่ยก็จำเป็นต้องเบรกก็ต้องส่งเรื่องมาให้กับทางลีกนะครับพิจารณากันเป็นเคสๆไป และในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับภายใต้กฎการมีส่วนร่วมที่ว่านี้เนี่ยก็จะมีนักกีฬาประมาณ 49-50 คนจาก 25 ทีม คิดเป็น 11% นะครับจากนักกีฬาทั้งหมดก็ถือว่าเป็นจำนวนหนึ่งที่อยู่ภายใต้กฎนี้ และหลังจากผ่านการแข่งขัน All Star ที่จะมีขึ้นนะครับถ้าเกิดมีนักกีฬาที่เข้ามาติดใหม่จำนวนตัวเลขเหล่านี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปครับบทลงโทษของทีมที่ผิดกฎนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีการปรับที่รุนแรงมากๆเลยนะครับครั้งแรก 100,000 เหรียญครั้งที่ 2 250,000 เหรียญครั้งที่ 3 ก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆ 1 ล้านนะครับก็จะเป็น 1,250,000 เหรียญครั้งที่ 4 ก็จะเป็น 2,250,000 เหรียญแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่ถือว่าโหดจริงๆ ทั้งหมดทั้งปวงที่ว่านี้เนี่ยนะครับทางลีกเขาก็เอาแฟนบาสอย่างพวกเราเนี่ยเป็นที่ตั้งเปิดทีวีมาปุ๊บเนี่ยจะได้เห็นนักกีฬาระดับสตาร์เต็มไปหมดเลยมันก็น่าติดตาม หรือว่าแฟนบาสชาวไทยอย่างพวกเรานะครับจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปกว่า 20 ชั่วโมงไปรับชมในสนาม ก็จะสบายใจได้มากขึ้นนะครับจะได้รับชมสตาร์ที่พวกเราอยากจะรับชม เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีผลกับทางธุรกิจที่ดีมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ทีวีสัญญาการถ่ายทอดสดที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆพอสัญญาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆรายได้มวลรวมของลีกก็เพิ่มมากขึ้นรายได้มวลรวมของลีกเพิ่มมากขึ้น ก็จะวนกลับมาเป็นสัญญาค่าเหนื่อยของนักกีฬาที่มหาศาลมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยต่างก็แฮปปี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนๆบาสอย่างพวกเราหรือว่าจะเป็นทางลีกเอง รวมถึงพวกสปอนเซอร์ต่างๆนะครับคู่ค้าของธุรกิจของ NBA และในท้ายที่สุดก็คือนักกีฬาเองเนี่ยแหละครับทุกอย่างเดินหน้าไปได้ด้วยดีได้หมดเลย ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยอัดแน่นเต็มไปด้วยคุณภาพอย่างแน่นอน
ฟังดูแล้วตูเชื่อว่าในฤดูกาลนี้มีอะไรใหม่ๆให้ติดตามเยอะมากเลยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
จริงครับ
ว่าเราเบรกไปกันแค่ 4 เดือนเท่านั้น มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ และเพื่อนๆเนี่ยห้ามพลาดความมันเด็ดขาดพรุ่งนี้ 6 โมงครึ่งสามารถชม NBA ได้ที่ NBA App ผ่าน NBA League Pass หรือว่าที่ True Vision เลยค่ะ ไม่พลาดความมันพบกับพวกเราพรุ่งนี้ในคอนเทนต์หลังเกมอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือที่เด็ดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ